สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่บุญถินกกอกนะคะ มาเด้อมาเด้อ นี่นะคะเราก็จะแบ่งไปดำที่นาทุ่งอื่นแล้วนะคะ นาทุ่งนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ ก็เอาต้นกล้าที่เราถอนได้นะคะ ขึ้นมาเนาะไว้ใส่รถนะคะ จะไปไว้ จะไปดำนะคะที่ ทุ่งนี้จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเอาต้นกล้าที่เราถอนนะคะ ไป ไปดำที่นา นี่นี่นะคะกำลังเอาขึ้นมานะคะ จากนา แต่ก็ไม่พอนะคะ เดี๋ยวก็ลงไปถอนอีกนะคะ พักก่อนนะคะ
มาละย้ายไปหา
พักก่อนแล้วก็จะลงไปถอนอีกแล้วเนาะชีวิตชาวนานะคะ เกษตรกร
พอชนที่มากลกาตุมัดมันเนี่ยเผาผลสู่ยนับบ่พูดได้หลาย
ขอบคุณมากๆนะคะ นี่นะคะ เจ้าของนาเนาะก็ขนขึ้นมา เดี๋ยวจะไปดำนา นาทุ่งอื่นเนาะทุ่งนี้ก็จะใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ แต่ต้นกล้าคงไม่พอ เราก็ช่วยกันช่วยกันนะคะแผนกขนแผนกดำนะคะ แม่ถินนะคะแผนกถอน <laughs> นี่นะคะได้แล้วนะคะ ต้นกล้าเยอะแล้วเนาะเดี๋ยวจะไปดำนะคะ แต่แม่ถินคงไม่ได้ไปดำแล้วนะคะแผนกถอนกล้านะคะ ถอนกล้ามันเหนื่อยกว่าดำนะคะดำนี่มันไม่เหนื่อยเท่าไหร่ แต่ถอนกล้านี่โอ้ยเหนื่อย แต่ก็ต้องได้ทำนะคะ เพราะว่าเป็นนะคะ มันเลือกไม่ได้นะคะ เป็นของพี่น้องนะคะ ก็เลยได้ถอนนะถอนกล้าไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็คงจะค่ำนั่นแหละ ถึงจะได้ขึ้นนะ ต้นกล้าก็สวยอยู่นะคะเนาะ <coughs> อ่ะนั่งพักนะคะ ให้เขาลงไปขนเนาะขึ้นมาเดี๋ยวจะนับ นี่จะประมาณสองร้อยเนาะสองร้อยนี่นะคะมัดกล้าก็ใหญ่อยู่นะก็ละเอียดอ่อนนะคะ สวยงามกว่าจะได้กินข้าวเนาะกว่าจะได้กินข้าว โอ้โห มันไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
เขาก็บอกว่าเห็นนี่ด้านนั้นก็ขอรีบเวลาให้อยู่ นะ กำลังมา
หรือเอาข้าวเนาะขึ้นมาต้นกล้าขึ้นมาก่อน ต้นนี่ค่ะ เราก็นั่งพักนะคะ คนแผนกถอนนะคะ มันเหนื่อยนะคะ ดูคลิปฟังเพลงไป <laughs> แม่ถินก็จะทำคลิปถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะคะ ถอนกล้าขึ้นมาแล้วก็ได้เอาขึ้นมาอีกเนาะขึ้นมาจากที่นานะคะเนาะขอบคุณเช่นกันค่ะมาเด้อนะคะ วิถีชีวิตชาวนานะคะ มันลำบากลำบนนะคะ ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะ
นะคน
มันไม่ได้สบายเด้อค่ะนี่เราก็จะไปขนกล้าขึ้นมาอีกเนาะ
โหยังชิงดึงอยู่เถอะ
เบิ่งมันมือ
นี่นะคะต้นกล้าที่เราจะถอนต่อไปเนาะเหลือเยอะนะคะไม่ได้ไปแล้วดำนาต้องได้ ถอนกล้าอีกนะคะเพราะว่ามันไม่พอ นาทุ่งนี้น่าจะพอนะคะแต่ทุ่งอื่นยังไม่พอนะคะเราก็จะ ถอนนะคะไปดำที่อื่นอีกเนาะ นาไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ติดกันนะคะ นี่ก็จะเสร็จแล้ว กล้านี่ก็จะได้ถอนอีกมันไม่พอนะคะเหลือแค่นี้ นี่รถก็จะมารับกล้าแล้วนะคะจะมารับกล้าแล้วนะคะ นี่นะคะ เป็นพี่ชายนะคะของฝาชีแม่บุญถินนะคะ ค่ะแม่บุญถินก็เรียกคุณลุงเนาะ คุณลุงนะคะมาดำนาลุงนะคะวันนี้ คนนี้นะคะถ้าลงมานี่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ฝาชีของแม่ถินนะคะเป็นของป้าอีกคนหนึ่งเนาะติดกับ <laughs> ฝาชีของแม่ถินนี่แหละค่ะเนาะ โอ้ยทำเงินทำทองไม่ได้ใช้ไร <laughs> มาเด้อมาเด้อพากันหาเงินหาเงิน หาเงินหาเงิน
เราได้เราได้สี่สิบปานะ ตูนเอาอีห้าสิบห้าแล้วมืดตัวมัน
เพราะว่าน่ะสองคนเฮาได้อยู่บ่ห้าสิบ
ได้ไม่ได้ค่อยก็ไม่ได้ซีเรียสแล้ว ค่อยก็ทำไปเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเดี๋ยวก็จะขนขึ้นรถอีกแล้วนี่ กินข้าวก็กินที่นี่นะคะดำนา
เอาถืออันนี้เข้าไปไว้ก่อนไว้
เดี๋ยวก็จะ ขนกล้าขึ้นรถอีกแล้วนี่เนาะ มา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  มาช่วยกันช่วยกันขน
รถเพื่อทำมาไป
ขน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  ขนกล้าขึ้นก่อน
รถงามก็ที่สุด
อืมนะคะ
เมื่อเรายังละล้างเอา บ่ยากดอก
ช่วยกันช่วยกันเนาะ
รถชัวร์ๆก็เอาเชือกที่ตุ่มเหรอ อืมคนขึ้นไป เขาจับเอา คนแล้วเขาจับเอา
ถ่ายแล้ว เห็น เขาก็เห็นเฮาเห็นนี่ละ ถ่ายทำแล้วหาเงินหาคำแล้ว เข้า YouTube แล้วเปิดเบิ่งก็ดิแล้ว ไม่รู้ ถูกยังอยู่ตะหน้า
โทรมาเลยเลย เฮ้ยเพื่อโทรมา
นะ จิมมี่ จิมมี่โทรมาอีกเหรอ ไม่เผลอ เออ แล้วมันก็มาดำหน้าดิ มันบอกกันเมื่อเอาขึ้นรถนั่งต่อ เรื่องรถ
โอ้ยหาเกิบกูจำอยู่นี่ว่าไปลงไปที่เลย
ห้าโมงแล้ว
ถ้ายังอาทิตย์ทีมอันนี้มันนะฮะ
ใช่ละเมื่อบอก
ถูกเพิ่ม
ยังไง ทำบุญ
เออเออเออ
น้องคนเลยเยี่ยมฮักระเบิดนะหอย
นั่นแหละ เออเห็นเท่ามาก็เท่ากับแบบหุ่นรถน้ำมันแล้วก็ตอนนี้เมื่อ
สบายเลยว่ามัน
เออเออเออ
ความว่าความว่าเราไปเอาอัน
อยาก
อย่างรถดิ
อืมทีกันยังมาเอาขึ้นรถมันนะ
นี่หาขำพุ่นหาหมูพุ่น ทำไปเก็บพวกมันแล้ว
แล้วมันไม่มาหรอ
มันมีหรือมา
มาเถอะเลย
มาอันยะเก็บอย่างของเขามัน พ่ออะไรบ่เนี่ย
ว่ามันหมดแล้ว
มันหมดแล้วติ
เอาเอาหุ่นตาเจ้าตานั่นน่ะไม่ได้เอาหุ่นมาหมดจ้ะ
ตัวนั้นดิ
แล้วไม่เอาบ่
ที่ไม่เอาคนเบิ
คือมีลงไปเอา
เอาปะ
ดเด้อ
มาให้มันหมดสิ
เอาปะ
เอามันเบิดโลดว่าเขายังลุกอยู่
ลงไปเยอะๆเด้อไว้เพื่อผมนะ
เพราะสนยังว่าเราไปเก็บแถวนั้นอีก
ไหนเรา
<laughs> ยายแล้วก็ยายแล้วแหละเนาะ
ตูนี่แหละ
โอ้คะแนนเขาดำเบิร์ดเขาอันนี้กะ
ไม่
ตัวเบิดได
แต่เห็นหลายคนเท่านั้นเกาบ่
ฮะ ไม่เบิร์ดแล้วขนาดเขาก็
เกาคนบ่
ดำกันสิบ
นี่
เก้าคนผัด
เก้าบ่
โอ้โต้ฮอตชอผมว่าสิบนับจากรอบก็ยังเก่าอยู่เลย
แล้วแล้วว่าเขาบอกก็สิบคนแหละ
คือว่าสิบคน
นั่นนะ
จากแล้วคุณนับพะโลกเก้าคนนับพะโลกเก้าค
นับเบิ่งในเด้อแต่สีเด้อ
<laughs>
น จากแล้วจะว่าเขานับเป็นวงกลมมัน
อืม เอา
เดี๋ยวเห็นนับรถมาเป็นคน
นี่นะคะถอน
เป็นไม่ได้
เอาไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะได้ถอนอีกแล้วเนาะตอนเย็น
คอยบ่ได้นับน้ำ
ขารถขารถกับคนตั้งห้า
คอยบ่ได้นับน้ำคอยนะคอยบ่ได้เห็น
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะเนาะ
ถ้าเอาหุ่นมาหันก็นับอีกก่อนยืนนับนะกับในต่ำมันคือไม่เอาหัวทิพย์สิ มันคือไม่เอาฮอตทิปยังบอกอยู่
นี่นะคะเอาไปแล้วหนึ่งคันรถเนาะ
ตัวแล้วเบาพอดี สองคน
ยัง
ฮัลโหล
รู้สุกินแล้วว่ากาแฟนะ
เอาแม่ยุน้ำ
พ่อไว้เสน้ำเฮานะจะจอกไว้นะ
ก็ว่าสุกินสองคนนะอัน